ครัวเรือนนางทองสา สามุงคุลบ้านเลขที่ 93 บ้านโคกเพีย หมู่ที่ 5 ตำบลบ้านค้อ อำเภอเมืองขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น ได้รับความช่วยเหลือจากกองบุญแห่งการให้อำเภอเมืองขอนแก่น โดยได้ให้ความเห็นชอบในการให้ความช่วยเหลือในการสร้างบ้านตั้งต้นจำนวน 40,000 บาท ได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานพัฒนาสังคมจังหวัดขอนแก่นจำนวน 40,000 บาท ผู้มีจิตศรัทธาร่วมสมทบจำนวน 14,225 บาท รวม 94,225 บาท ด้านที่อยู่อาศัยแม่ทองสาได้รับมอบบ้านจากกองบุญทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้นมากมีบ้านที่มั่นคงแข็งแรงนอนอุ่นในบั้นปลายชีวิตของหญิงชราที่อยู่เพียงลำพัง ได้มีความมั่นคงด้านที่อยู่อาศัย ไม่ต้องกังวล ไม่ต้องกลัวขโมยแม้หน้าฝนนี้ ก็ไม่ต้องกลัวเรื่องน้ำท่วมขังหลังคารั่วอีกต่อไป
สวัสดีค่ะ ฉันน้องต้องสาสามังคุณ ฉันขอขอบคุณหน่วยงานที่มาสร้างบ้านให้ฉัน ฉันขอขอบคุณทุกๆคน ทุกๆท่าน ที่มาสนับสนุนมาสร้างบ้านให้ฉัน ฉันขอขอบคุณค่ะ